มหามงคล วัดอินทรวิหาร บางขุนพรหม เปิดพิพิธภัณฑ์ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี ปางปัญญาบารมี จัดสร้างโดยอาจารย์ดร.สันติ พิเชษฐ์ชัยกุล ประติมากรเอกระดับโลก เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2567 พระโสภณธรรมวงศ์ เจ้าคุณน้อย เจ้าคณะแขวงสามพระยา เจ้าวาดวัดอินทรวิหารกรุงเทพ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีสมโภชบวงสรวงรูปเหมือนท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี ปางปัญญาบารมี ณ มณฑลพิธีศักดิ์สิทธิ์ หน้าหลวงพ่อโต วัดอินทรวิหาร พระอารามหลวง บางขุนพรหม กรุงเทพมหานคร โดยมีนายสุวัจน์ ลิปตพัลลภ ประธานพรรคชาติพัฒนากล้า อดีตรองนายกรัฐมนตรีประธานฝ่ายฆราวาสและเจ้าภาพ คุณปอ นายตนุภัทร เลิศทวีวิทย์ ผู้บริหารเครือ TNP Group บริษัทนำเข้ารถรายใหญ่ของเมืองไทย และร่วมกับแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธีจำนวนมาก เจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี ปางปัญญาบารมีองค์นี้ เป็นหุ่นขี้ผึ้งขนาดสูง 178 เซนติเมตร ดำเนินการจัดสร้างโดยอาจารย์ดร.สันติพิเชษฐ์ชัยกุล ประติมากรเอกระดับโลก โดยสมเด็จโตองค์นี้ตั้งอยู่ในพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี ปางปัญญาบารมี ณ ศาลาสังฆานุสรณ์ สมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี ซึ่งภายในจัดให้มีบรรยากาศแบบย้อนยุค สมัยรัชกาลที่ 4 กับชมชีวประวัติสมเด็จโตอิ่มบุญอิ่มใจ เปิดให้ประชาชนนักท่องเที่ยวเข้าชมได้ทุกวัน ณ วัดอินทรวิหาร พระอารามหลวง แขวงบางขุนพรหม เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร พระโสภณธรรมวงศ์เจ้าคุณน้อยกล่าวว่า สถานที่แห่งนี้นับว่าเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งแรกของเมืองไทย แบบมัลติมีเดีย เป็นแหล่งเรียนรู้ชีวประวัติ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี ภายในเรือนศาลาทรงไทยนี้จำลองมาจากเรือนไทยที่ฉันเจอ เจ้าประคุณสมเด็จโต ท่านได้มรณภาพที่วัดอินทรวิหารแห่งนี้ ขึ้นมาใหม่ทั้งหลังให้เหมือนสภาพเดิมทุกประการ ภายในประดิษฐานหุ่นขี้ผึ้งจำลองอยู่สององค์ด้วยกัน องค์ที่หนึ่งรูปเหมือนท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี หุ่นขี้ผึ้ง อริยบทนอนมรณภาพ เหตุเพราะท่านได้มามรณภาพอยู่ณวัดอินทรวิหารแห่งนี้ ขณะที่ท่านนั้นได้มาดูแลการก่อสร้างพระยืนใหญ่หลวงพ่อโตองค์ที่สอง เป็นรูปเหมือนเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี ปางปัญญาบารมี หรือแต่เดิมเรียกว่าอริยบทจุดใต้เข้าวัง ซึ่งองค์นี้มีความสำคัญยิ่งถือว่าเป็นประติมากรรมชั้นเอกเป็นหนึ่งเดียวในประเทศสยามแห่งนี้ โดยจิตรกรเอกอาจารย์ดร.สันติพิเชษฐ์ชัยกุล ถือว่าสำคัญอย่างยิ่ง ซึ่งจะเปิดให้ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้เข้าไปศึกษาประวัติเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พฺรหฺมรังสีได้ทุกวัน ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญสำหรับชีวประวัติสมเด็จพระพุฒาจารย์โต ทั้งนี้ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พฺรหฺมรังสีมีความผูกพันกับวัดอินทรวิหารมาตั้งแต่เยาว์วัย กล่าวคือตั้งแต่เริ่มหัดเดินจนได้บวชเรียนเป็นสามเณรหลวง จากนั้นท่านได้มาสร้างหลวงพ่อโตพระพุทธศรีอริยเมตไตร เป็นพระพุทธรูปยืน ปางอุ้มบาทขนาดสูง 32 เมตร เมื่อพุทธศักราช 2410 สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่ท่านได้มรณภาพลงขณะที่สร้างไปได้ถึงบริเวณพระนาภีวงเล็บสะดือ การก่อสร้างจึงหยุดชะงักลงและได้มีการก่อสร้างต่อจนสำเร็จในปีพุทธศักราช 2467 ในสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และได้จัดให้มีงานสมโภชเป็นครั้งแรกเป็นเวลา 3 วันคือวันที่ 4 5 และ 6 มีนาคมพุทธศักราช 2471
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางโดยสายการบินนะครับ เวียดเจ็ต ที่เชียงใหม่ผมออกมาบ่าย 4:15แล้วมาถึง บ่าย 5 โมงกว่าแล้วก็กว่าจะออกมานี่ก็6 โมงกว่าจะเข้าบ้านไปเอารถอะไรแล้วผมก็โทรมา ถามลูกศิษย์ผมว่าถึงไหนแล้วเขาก็บอกว่ากำลังนครสวรรค์ กำลังผ่านนี่นั่นชัยนาทมาแล้วก็มาอยุธยาผมพยายามที่จะปั้นแล้วก็ ถวายไว้ที่วัดเมื่อ 2555 แต่แล้วก็มาเป็นวันนี้นะครับวันที่ 15 มกราคม 2567 12 ปีเกิดอะไรขึ้นครับ ท่านอยากอยู่ที่นี่เพราะท่านมรณภาพที่นี่ครับ
มีเฉพาะ นี่เฉพาะวันนี้
โอ้ thank you นะตรงไหนครับ โน่นฮะหัน แล้วแสงสียังไงเอาแบบไหนบอกเลยเอาอาจารย์อยาก
เยตวามา รังสวา นังจตุสัท กิเนสวะเน ไม หังอาคุณากโร คุณโน อัมปุระโตอาสิตากินตตาวาตปิทาติสันทาทาเว นะสิกาติสังโฆสังฆานุ
คือเมื่อวานเนี่ยก็เจออาจารย์สันติบอกว่าองค์ปู่เราองค์เนี้ย เป็น ประวัติคือเก่า แต่เราจะใส่จีวรใหม่เนี่ยปอมันจะยังไงกันอยู่นะ อาจารย์ก็บอกว่าอยากได้จีวรที่เก่าแต่ไม่เคยใช้
หลวมอยู่นะครับก็ประคองไว้นะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวน้องเคเอามาพันให้แน่นไว้ไหมแม่นี่เลย เอาแหม
ไม่ต่อได้ไหม
เดี๋ยวทางนี้เรา
การเก็บไว้เป็นบันทึกของเรานะครับ
เดี๋ยวนะผมนับ1 2 3แล้วทุกคนพูดสาธุพร้อมกันนะครับ
นะครับ
1 2 3
ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับคือที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ก็คือหุ่นไฟเบอร์กลาสเรซินเหมือนจริงครับของสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีที่นำมา
ปิดไฟ
เมื่อเนี่ยคืนนี้เลยครับวันที่15มิถุนายน15มกราคม2567นี้นะครับที่เห็นอยู่นี้ทำมา12ปีเชื่อหรือไม่ครับ วันนี้ประสบความสำเร็จแน่นอนคือจะ ให้คนมาทำบุญสมโภชในวันที่16มกราคม2567นี้ครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นต้องเป็นนะครับอะไรจะเกิดก็เกิดอะไรจะเป็นก็เป็นท่านมรณภาพที่นี้ถ้าเราเห็นองค์หนึ่งที่นอน มรณภาพอยู่ในหีบแก้วข้างหลังนะครับแล้วที่นี่มีภาพบริกรรมคาถาอยู่ที่บ่อน้ำมนต์แล้วนี่ก็เป็นปางที่ท่านเดินอยู่ฉะนั้นมีทั้งนั่งทั้งนอนทั้งเดิน3องค์ ในโลกแล้วองค์นี้ก็คือองค์เดียวในโลกครับ ยังไงถ้าอยากจะมากราบนะครับเชิญนะครับที่วัดอินทร์นะครับ ผมไม่อยากอธิบายหรืออะไรนอกจากท่านมาเห็นกับตาตัวเองครับ สาธุครับ
ชยาสุนาคตาพุทธา เชตวา รังสวาหนัง จตุสัจจาสัพพังรักสัง เยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโย พุทธา อัทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทเกเต มุนิสรา สีเสปฏิทิโต ไมหัง พุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโต ไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หัตเยเม อนุรุทโธ สาริปุตโต